Kiddee Lab เนี่ยเป็นโรงเรียนสอนเกี่ยวกับ Robotic and Coding สำหรับเด็กๆ อายุตั้งแต่ ห้า ขวบจนถึง สิบแปด ปีเลย โรงเรียนเราเนี่ยก่อตั้งมานาน ปีนี้เข้าปีที่ เจ็ด แล้ว แล้วเราก็เป็นโรงเรียนที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากกระทรวงศึกษาธิการ มีหลักสูตรที่กระทรวงศึกษารับรองนะคะ แล้วก็จัดตั้งเป็นโรงเรียนด้วยค่ะ เราจะเน้นการสอนในเรื่องของ logic การคิดอย่างมีตรรกะให้กับเด็กๆ แล้วก็การคิดแก้ปัญหา การคิดวิเคราะห์ นอกจากนี้ก็ยังจะมีเรื่องของการคิดอย่างสร้างสรรค์ด้วย ก็จะเข้ากับคอนเซปต์ที่เป็น STEAM Education นะคะ Kiddee Lab นะคะ เริ่มต้นเนี่ยเนื่องจากผู้บริหารของเรานะคะ เป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรณรงค์อภิรัตน์สกุล ด้วยการศึกษาในเรื่องของ Robotic and เอ ไอ เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมในปัจจุบันเนี่ยอะไรๆก็เป็น เอ ไอ กันทั้งหมด เราก็เลยมาคุยกันว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะสอนเด็กๆให้รู้เรื่องของ robotic จากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ไปดูข้อมูลมา อาจารย์บอกว่ามีสิ่งหนึ่งที่สามารถสอนเด็กได้ แล้วมันเป็นการ apply ใช้งานได้จริงนะคะ เสมือนกับว่าเด็กมหาวิทยาลัยเลย ก็คือหุ่นยนต์ตัวหนึ่งชื่อ mBot ซึ่งหุ่นยนต์ mBot เนี้ยมันสามารถมีเซ็นเซอร์ที่เอามา add on ได้ แล้วก็สามารถสอนเด็กให้เขียนโค้ดควบคุมตัวหุ่นยนต์นี้ได้จริง เด็กก็ apply สามารถประยุกต์ใช้งานกับมันได้เลย ของตัว mBot เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันสามารถต่อยอดได้ และอาจารย์ก็เลยบอกว่าสตาร์ทจากตรงนี้ ก็เลยเริ่มต้นเป็น Kiddee Lab ขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็จะพัฒนาตัวคอร์สมากขึ้นเรื่อยๆ ให้กับเด็กโต ก็จะมีทั้งภาษา Python มี Arduino มี ไอ โอ ที มี Robot Arm ซึ่งทางเราเนี่ยในส่วนของอุปกรณ์การเรียนการสอน เราก็มีการพัฒนาขึ้นมา แล้วก็ใช้งานในโรงเรียน เพื่อให้เด็กเนี่ยเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นค่ะ เรามีอาจารย์ที่มีความรู้ทางด้านนี้โดยเฉพาะนะคะ ที่อยู่กับเราตลอดนะคะ โปรแกรมของเราหลักสูตรของเรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเรามีมากกว่า สามสิบ หลักสูตร ซึ่งเด็กสามารถเรียนต่อเนื่องได้จนโตเลยค่ะเด็กที่มาเรียนกับเราเนี่ยสิ่งที่เขาได้คือเขาสามารถนำความรู้ที่เขาเรียนไปประยุกต์ใช้งาน และทำโปรเจกต์ในอนาคตได้ แม้กระทั่งเขาไปเข้ามหาวิทยาลัยชั้นนำเขาก็สามารถที่เอาตัวนี้ไปต่อยอด เขาเหมือนได้เรียน basic มาแล้วอะมันก็จะมีความง่ายสำหรับเขาในอีก step หนึ่งเลยค่ะ การที่โดนัลด์ทรัมป์นะคะได้ขึ้นภาษีนะคะ ก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมีปัญหาเหมือนกันทำให้นักลงทุนเนี่ยก็ อาจจะมีกำลังน้อยลงหรือว่าลังเลไม่มั่นใจนะคะ สิ่งนี้ก็เป็นปัญหากับเราเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ ที่พาผู้ประกอบการนะคะมาออกบูธในงานนี้นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทาง Kiddee Lab เนี่ยก็ขอขอบพระคุณกรมพัฒนาธุรกิจการค้าด้วยที่มอบโอกาสนี้ให้เรา เพราะว่างานนี้เป็นงานที่นักลงทุนนะคะต่างๆ ก็จะมาหาธุรกิจอยู่แล้วนะคะ และการที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเปิดโอกาสให้พวกเรามา ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยนักลงทุนก็จะเห็นว่าเราเป็นแบรนด์ที่ทางกรมเนี่ยให้ความไว้วางใจแล้ว อย่างน้อยความน่าเชื่อถือมีแน่ๆค่ะ ตอนนี้เราเปิดรับแฟรนไชส์นะคะ คนที่ไม่มีทักษะทางด้าน robotic coding เลยเนี่ย ก็สามารถลงทุนได้ของเราอ่ะ เราจะมีการ training ให้กับคุณครูตั้งแต่เริ่มต้น แล้วก็เจ้าของธุรกิจเองก็ต้องเข้ามา training ด้วย เพื่อที่ตัวเองจะได้มีความรู้ด้านนี้ ค่าแฟรนไชส์เนี่ยราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท มีระยะสัญญา ห้า ปี การลงทุนเริ่มต้นเนี่ยของเราเนี่ยอยู่ที่ สอง ล้านบาท สอง ล้านบาทเนี่ยคือค่าอะไรบ้าง สอง ล้านบาทเนี่ยมาจากค่าตกแต่งสถานที่นะคะ แล้วก็ค่าอุปกรณ์ทั้งหมด รวมเบ็ดเสร็จก็โดยประมาณก็คือสองล้านห้าสามารถเปิดเป็นโรงเรียนได้ ทางเราจะแนะนำให้เปิดเป็นโรงเรียนด้วย เพราะว่าเรามีหลักสูตรที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการแล้ว พอเราเปิดเป็นโรงเรียนเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเป็นที่น่าเชื่อถือ มีความมั่นใจมีมาตรฐานแน่นอนนะคะ เพราะเราได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการ ข้อสองเนี่ยเราเป็นโรงเรียนเสริมทักษะในด้านนี้เนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยยังมีนโยบายที่ละเว้นไม่เก็บภาษีอีกด้วย ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีมากเลยค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจแฟรนไชส์นะคะ สามารถติดต่อเราได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หรือช่องทาง ไลน์นะคะ S I K I D D E E L A B ตรงตัวเลยค่ะ